ลดเลือนริ้วรอย ผิวดูดีขึ้นได้ภายใน 3 วัน ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Oriental Princess Technology Cells Revival สารสกัดจากสเต็มเซลล์บัวฉลองขวัญ ทางแบรนด์เขาบอกมาว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับรางวัลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และก็ประเทศจีนด้วยล่ะค่ะ เขาบอกมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเอามาลองนวดหน้ากันดูสักหน่อย ครีมของเขาเนี่ยพอทาไปแล้วก็จะรู้สึกนุ่มๆ ฟูๆ หนึบๆ นิดนึงล่ะค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยผิวของเรามันก็มักจะแห้งลงใช่ไหมล่ะคะ และตัวนี้ล่ะค่ะเขามี micellar ถึง 2 ชั้นด้วยกัน ก็ตัว micellar เนี่ยเขาก็จะเข้าไปช่วยให้ผิวของเรามันอิ่มฟูขึ้นนั่นเองค่ะ ผิวมันอิ่มฟูแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ริ้วรอยต่างๆ ดูเต่งตึงขึ้น หลายคนที่มีผิวแพ้ง่ายเหมือนกันเนี่ยก็มักจะกังวลกับการที่เราจะต้องลองอะไรใหม่ๆ ใช่ไหมล่ะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีเพโทรเลทัม ถึงคนที่มักจะอุดตันง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ปราศจาก mineral oil ด้วย และเมื่อเรามีครีมที่ดีแล้วเนี่ย เราก็ควรจะมีเคล็ดลับในการนวดยกกระชับใบหน้าเพื่อให้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมทาครีมแล้วก็นวดบริเวณลำคอด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อกันมาใช้ดูนะคะ กดติดตามกด subscribe กันไว้แล้วมาฟิตใบหน้าไปด้วยกันนะคะ